ขนมอร่อยอร่อยจ้าอุ้ยนี่คุณเข้ามาทำไมนี่มันเค็มนะออกไป
ไอ้นิวมึงอยู่ไหนเนี่ยวงเงินกูมานะไอ้นิว ป้าเห็นผู้หญิงตัวเตี้ยเดินมาแถวนี้ปะ
ไม่เห็นจ้ะ
เอ้า
ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงวิ่งไปทางนู้นนะจ้ะ
แน่นะ
เออออกมาได้แล้วจ้ะหนู เอ้าหนูจะไปไหนอะ อ๋อ
ที่รัก
ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงวิ่งไปทางนู้นนะจ๊ะ
ทางไหนแน่ใจนะ
เราได้เงินอีกแก่นั่นมาเยอะเลยไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ขายแค่ขนม
จริงโง่ชิบหายเลยว่ะ
นี่พวกคุณ เอาเงินป้ามาเหรอ เอามาคืนป้าเถอะ คิดว่าสงสารป้าเถอะนะ
ทำไมฉันต้องให้แกด้วย
เออแล้วป้าหาพวกเราเจอได้ไงเนี่ย
ก็ป้าเดินตามอีหนูนี่มาจ้ะ ป้าขอเงินป้าคืนเถอะ
เพราะกูบอกแล้วกูไม่ให้ไงบอกได้มึงเซาซีอยู่นั่นแหละ
โอ๊ย นะ
เฮ้ย
สงสารป้าเถอะนะป้าขอคืนเถอะนะ
เฮ้ย เฮ้ยไป
นะ นะ
นี่ ป้าแน่ใจว่าเป็นเงินของป้าไม่ใช่ว่าเงินของคนอื่นเหรอ
ของป้าเองอะ
เลิกตอแหลค่ะเงินพวกนี้เป็นของพวกหนู
โอ้ยใครมันโง่ทำเงินตกวันนี้โอ้ยวันนี้ไม่เงินเล่นแล้วเว้ย
อะไรอะคุณ
เงินจ่ายค่าเช่าบ้านฉันหายอ่ะ
เฮ้ย มันอยู่รถหรือเปล่าไปดูรถก่อนก็ได้นะ
อุ๊ยขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดินไม่ดูทางเลยอีบ้า
เจอไหมเนี่ยคุณ
หาไม่เจอคุณทำไงดีอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อีป้านั่นแน่เลยบาส
คุณรู้ได้ไง
ก็ฉันจำได้อ่ะฉันผูกโบสีขาวไว้ปึกเงินนั้นน่ะ
จะเอาคืนไหมล่ะ
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะ
หนูขอเตือนนะป้า ป้าจะเอาเงินที่ตกพื้นปึกนั้นไปใช้ไม่ได้ ถ้าป้าเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ และเป็นก้อนสุดท้ายของชีวิตเขาคราวหลังป้าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ ไม่งั้นป้าได้เข้าตารางแน่
จ้าจ้า ป้าขอโทษนะ ทีหลังป้าจะไม่ทำแบบนี้กับใครแล้ว อย่าพาป้าเข้าตารางเลยนะป้าขอโทษ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ